ถึงแม้ว่าครม.จะมีมติให้เพิ่มน้ำตาลทรายเป็นสินค้าควบคุมนะคะก็มีการกำหนดราคาชัดเจนว่าต้องขายเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังพบค่ะว่ามีหลายพื้นที่ขายน้ำตาลเกินราคาที่กำหนดไว้ แม่ค้าตลาดสดห้วยขวางแสดงใบเสร็จให้ดูว่าน้ำตาลทรายขาวกระสอบ ห้าสิบ กิโลกรัม สั่งซื้อมาในราคา หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท คิดเป็นราคาต้นทุนตกกิโลละ ยี่สิบเจ็ด บาท เมื่อนำมาขายปลีกบวกกำไรอยู่ที่กิโลละ สามสิบ บาท แบ่งขายครึ่งกิโล สิบแปด บาท แม่ค้ายอมรับนะคะบอกว่าต้องขายเกินราคาที่ภาครัฐกำหนดไว้ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า บาท เพราะว่าราคาน้ำตาลที่รับจากร้านขายส่งเนี่ยสูงกว่าราคาควบคุม
รัฐบาลบอกว่าให้เราขายราคายี่สิบห้า ยี่สิบสี่มันได้ยังไงต้นทุนมา ยี่สิบเจ็ดจุดสี่สิบแล้วก็ต้องขายสต็อกนี้ให้หมดก่อนค่ะถ้าเกิดว่ายี่ปัวหรือโรงงานส่งถูกแล้วก็ขายถูกอะค่ะ
ส่วนที่พิษณุโลกราคาน้ำตาลทรายขายส่งอยู่ที่กิโลละ ยี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ถึง ยี่สิบเก้า บาท ต้องนำไปขายต่อกิโลละ สามสิบ บาทค่ะ เพราะว่าต้นทุนที่รับมาสูงเกินไป
รับมามันไม่ได้อะไรมันได้บาทเดียวเรามาขายเนาะ เลยไม่อยากขายเลยทุกวันเนี่ยเนี่ยขึ้นทุกอย่างเนี่ย
ของทุกอย่างนี่ขึ้นทุกอย่าง
น้ำตาลปี๊บน้ำตาลอะไรขึ้นหมดน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลตะโนดขึ้นหมด
แม้การควบคุมราคาน้ำตาลทรายจะทำให้ชาวไร่อ้อยบางกลุ่มผิดหวัง แต่สำหรับชาวไร่อ้อยในพื้นที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา บอกว่าพวกเขาไม่ได้รับผลกระทบนะครับ เพราะโรงงานยังรับซื้ออ้อยสดในราคาเดิมอยู่ ชาวไร่อ้อยคนหนึ่งครับบอกว่าปีนี้เนี่ยลงทุนปลูกอ้อย ห้าสิบ ไร่ ปัจจุบันโรงงานน้ำตาลพิมายยังรับซื้ออ้อยสดที่ตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท พอมี ห้าร้อยถึงหกร้อย ตันก็จะคิดเป็นเงิน แปดแสน ถึง เก้าแสน บาทนะครับ หากค่าใช้จ่ายทั้งค่ายาค่าปุ๋ยที่มันแพงขึ้น ก็ยังพอมีกำไรอยู่บ้าง แล้วก็ไม่ว่ายังไงก็ตามการปลูกอ้อยแบบนี้ก็ยังดีกว่าการไปปลูกข้าวครับ
ปีนี้เขาตั้งไว้พันสามครับ พันสามที่ว่าอยู่ที่สิบ ซี ที เอส ก็ขึ้นอยู่กับความหวานเราถ้าเพิ่มขึ้นมามันก็ได้ไปเพิ่มไปเรื่อยครับถึงสิบสาม สิบสี่ ซี ที เอส นี่เราก็ได้เพิ่มมาอีกเกือบพันห้าพันหกแล้วครับก็ไม่นักใจแล้วครับเพราะว่ามันต้นทุนมันไม่นิ่งอ่ะเพราะว่าปุ๋ยยามันขึ้นไปเรื่อย มันไอ้ลงมันคงไม่ลงหรอกมันขึ้นไปเรื่อยที่นี่ราคาถึงว่ามันจะอยู่ละแค่นี้ได้ ก็หมายถึงก็ดีขึ้น
ด้านเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการให้น้ำตาลทรายเป็นสินค้าควบคุมเพื่อดูแลการกำหนดราคาซื้อจำหน่ายมีราคาที่เป็นธรรมและมีปริมาณที่เพียงพอซึ่งจะบังคับใช้นานถึงหนึ่งปีค่ะแล้วก็มีผลแล้วด้วยนะคะ